ครั้งล่าตอนไหนที่คุณไปไปเกาหลี last time to visit your daughter เพื่อไปเยี่ยมลูกสาว คุณไปเดือนไหน Tell me. I uh, I forget.
อ๋ออ๋อ last month.
Oh, last month. How many days uh, did you stay there? กี่วันพักที่นั่น
อ่าอ่า ten day.
ten days โอเค แล้วคราวเนี้ยอ่า like uh, so I I remember ฉันจำได้ว่า your two daughters have a restaurant, Thai restaurant in in Korea, right? มีร้านอาหารไทยในเกาหลีใช่ไหม in Korea?
Yes, yes, yes.
อ่า Are there many customers? มีลูกค้าเยอะไหม Thai customers or Korean customer? ลูกค้าคนไทยหรือคนเกาหลี
อ่า Thai people.
Oh, Thai people. Okay. Many Thai people are to be your customer in your restaurant in Korea. Uh, maybe uh, South Korea เกาหลีใต้เนาะเกาหลีใต้เนาะ
Yes,
South
yes,
South Korea. Yeah, South Korea is not far from uh, Japan. ไม่ได้ไกลจากญี่ปุ่นนะ You can visit you can visit Japan in the next time, in your next trip. ทริปหน้าไปญี่ปุ่นนะ ไปญี่ปุ่นนะ อ่าทริปหน้าไปญี่ปุ่น
yes.
<laughs> โอเค your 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 next trip. Okay. So you know you told me the last time when you visit your daughter in Korea, visited your daughter in Korea, you order some food at the food court food court in the mall, but คุณไม่ได้อาหารใช่ไหมสั่งอาหารแต่ไม่ได้อาหารใช่ไหมเพราะอะไรอ่าเพราะอะไร What happened? เกิดอะไรขึ้น
I
What happened?
I I I no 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 speak English.
Oh, you cannot speak English. That why you cannot uh you cannot get you cannot get your food uh, to order from that restaurant.
Yeah. Mm.
You are so crazy. That's why you need to take course English with Teacher Tony for to order some food again when you visit your daughter uh, uh next time. คุณเลยต้องมา take course เรียนกับครูโทนี่เพื่อที่จะไปสั่งอาหารใหม่ใช่ไหมเพื่อที่จะไปสั่งให้ได้ทานเลยรอบนี้
Yes, yes, <laughs> yes.
โอเค โอเค สุดยอด Amazing.
เออ
It's amazing. โอเค So cool. โอเค It's awesome. อ่าได้การเลยนะครับ เนี่ยดูแล้วไม่ได้กินจนแบบทำยังไงเขาเนี้ยมันหิวแล้วไปยังไงพอสั่งแล้วไม่ได้กินไปไหนต่อ
อยู่เฉยๆ <laughs> ก็มองตาละห้อย <laughs> ไม่ได้กินเนาะก็ไปสั่งใหม่
ภาษาอังกฤษมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยสั่งอาหารไม่ได้กินมาสิ
ก็ไปสั่งใหม่เออ ก็สั่งภาษาใบ้ใหม่ก็ได้มากินแล้วเนาะก็สั่งภาษาใบ้
อ่า อ่า สุดยอดจริงๆมันเป็นบทเรียนใหญ่จริงๆนะบทเรียนอ่าพลาดที่ที่พลาดอย่างใหญ่หลวงใช่ไหมเพราะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้อย่างเดียวทำให้ไม่ได้กินข้าวเลยอ่าโอเคอ่าแล้วก็
สั่งใหม่เสียตังค์อีกทีเสียตังค์อีกที เสียตังค์อีกที
in your rush hour อยู่ในชั่วโมงเร่งรีบด้วยใช่ไหม in your rush hour What food can you cook? อาหารอะไรที่คุณสามารถทำแล้วอร่อย What food can you cook so so yummy for your family? ให้กับครอบครัวของคุณ เมนูไหนที่คุณทำแล้วอร่อยที่สุด อ่า the most yummy, the most delicious, the most tasty อร่อยที่สุดนะครับ for your family สำหรับครอบครัวของคุณ
No, I cannot make food.
อ๋อ you cannot make food, only only eat เอาแค่กินใช่ไหม Only eat from your husband cooking กินจากสามีทำให้กินใช่ไหม And your daughter cooking.
Yes, my husband, my husband, uh, for me.
โอเค
<laughs> Give for me.
But you can ภาษาอังกฤษเนี่ย มันจำเป็นบทที่มันจะได้ใช้มันใช้แบบไม่ได้ตั้งตัว เพราะฉะนั้นเราต้องตั้งตัวไว้ก่อนนะครับ เราต้องตั้งตัวไว้ก่อนนะครับ มันเป็นปัญหาสำสำหรับอะไรครับ การใช้ถ้าคนไม่รู้อะไรเลยเนี่ยสมมติว่าไปต่างประเทศ คุณตุ่นก็ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ไปต่างประเทศ แต่พอดีลูกสาวมีร้านอาหารอยู่ที่ต่างประเทศ
โอ้
ก็เลยต้องได้ไปบ่อยๆอืม
พอดีไป อาจารย์ไปสองครั้งแล้วครั้งครั้งแรกโดนเขากักไว้สนามบินออกมาไม่ได้นะตั้งแต่ตีสอง
ครั้งแรกโดนกักนะครับ immigration like you are uh, you are not trustworthy คุณเป็นคนที่ไว้ใจไม่ได้นะครับ
เพราะว่า
คุณต้องโดน like like กับเขาเรียกว่าถ้ากักเหมือนกัก quarantine quarantine เหมือนช่วงโควิดเขา quarantine ไว้ในกักบริเวณไว้นะครับเขาเรียกว่า quarantine นะครับ คุณตุล
พูดกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วพูดกับเขาไม่รู้เรื่องแล้วก็ไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วยเห็นร้านโทรศัพท์ยังไม่จะไปซื้อซิมไว้ยังไงอ๋อไม่รู้
เออ โอ้โห แล้วแล้วทำยังไงถึงไปรอดทำยังไงถึงรอดได้รอดเข่งไปอยู่ไปประเทศเขาได้แล้วเขากักไว้นานไหม How many hours
กักไว้เหลือคน ทั้งสนามบินเหลือคน
to uh, to quarantine you in at the airport from immigrant officer?
เหลือคนเดียวนะ อาจารย์ ทั้งสนามบินเหลือคนเดียวเหลือคนเดียว
ปอนเหลือคนเดียวคุณตุ่นมันต้องมีอะไรดีนะ คุณตุ่นที่เขาเหลือไว้ เพราะว่าคุณตุ่นสวยไหม because of I am beautiful ไหมคุณ
ไม่ใช่
บอกเขาสิเพราะฉันสวยใช่ไหมบอกเขาดิ
no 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 ไม่ใช่ไปถึงมันมันเป็นไอเครื่องบินระหว่างประเทศเขาแล้วไงเพราะว่าต่างประเทศเขาเขาเขาปิดแล้วไง
อ่า international air อ่า yeah flight เป็นเที่ยวบินระหว่างประเทศอืม
ใช่ พอดีตัว พอดีตัวเองไอ้ติดตมไงติดแล้วกว่าจะออกมาบ้านเราหมดแล้วเหลือแต่ประเทศเขาจะไปมองใครเหรอทีเนี้ยโทรศัพท์ก็ไม่มี
แล้วสำคัญคุณรู้ไหมคุณตุ่นคนไทยเนี่ยแอบไปเป็นผีน้อยเยอะพอแอบไปเป็นผีน้อยเยอะเขาก็เลยเพ่งเล็งประเทศเรา
ใช่ใช่ ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วคุณตุ่นเป็นอ่าผู้โดยสารเรียกว่า special guest แต่เขาไม่รู้ไงเขาไม่รู้ว่าคุณตุ่นเป็นไม่ได้ไม่ได้ไปทำงานว่าคุณตุ่นมีร้านอาหาร
ง่ายใช่ ใช่
เป็นเจ้าของร้านอาหารอยู่ที่เกาหลีแต่เขาไม่รู้ไง
เขากักไว้ เขากักไว้
อ่าเขาไม่รู้
เขาเรียกเขาเรียก
ทำไมคุณคุณไม่บอกว่า I am the owner of restaurant in อ่า
พนักงาน
in Korea อ่า I am ก็บอกเขาอืม I am not worker ฉันไม่ใช่คนไปทำงานอ่า I am visit visitor I am tourist ฉันเป็นนักท่องเที่ยว ต้องบอกเขานะ ต้องบอก ไปสองครั้งเจอปัญหาสองครั้งเลย ถ้าเป็นเพราะอะไรถึงเป็นปัญหา เพราะว่าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
ใช่ใช่
ถ้าคุณพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คุณจะไม่เจอแบบนั้นนะครับ
ใช่
เขาจะบอกว่าคนนี้พูดเก่งพูดเยอะปล่อยไปเลยไม่ต้องถามก็จะว่าอย่างนี้ ปล่อยไปเลย อืม Where will you go next week? Like uh, last week you told me. I I forget. ฉันลืม อ่า I forget. จะไปไหนสัปดาห์หน้า อืม
I I to go เอ่อ หรือขอนแก่น city
อ๋อ you will go to ขอนแก่น City. โอเค with your husband กับสามีของคุณใช่ไหมกับสามีของ
Yes.
with your husband. So อ่า by your car โดยรถหรือว่า by your train by by train หรือรถไฟหรือ by bus ไปไปรถอะไร
เอา my car.
อ๋อ by your car โอเค โดยรถของคุณ So อ่าใช้เวลานานแค่ไหน How long does it take time from อ่ามันจา City to ขอนแก่น City กี่นาที How many how many minutes กี่นาที How many minutes? How long นานแค่ไหน How long?
Fifty minute.
อ๋อ fif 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 ห้าสิบนาทีใช่ไหม
Fifty.
fifty minutes โอเค Like uh, what city do uh, do you pass เมืองอะไรที่คุณต้องผ่านอ่า between ขอนแก่น and มันจา City ขอนแก่น City and มันจา City คุณต้องผ่านอำเภออะไร
อ่า พยืน
เอาพระยืน City พระยืน District โอเค พระยืน City แล้วก็ถามว่า what city is bigger เมืองไหนใหญ่ใหญ่กว่ากัน What city is bigger เมืองไหนใหญ่กว่า พระยืน or มันจาคีรี พระยืนหรือมันจาใหญ่กว่า
At to at เท่ากัน
เท่ากัน ถ้าเท่ากัน are the same size, the same the same size อ่ะ
The same size.
the same size ไซส์เดียวกันอ่ะ They are the same size อ่า not different ไม่ต่างกัน not อ่า not different อ่า not different ก็คือไม่ต่างกันนะครับ the same size ไซส์เดียวกันนะครับไซส์เดียวกัน